แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เราจะมาอัปเดตลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รอบใหม่เปิดให้แก้ไขข้อมูลแล้วนะคะ โดยอัปเดตข้อมูลข่าวจากสำนักงานเขตดอนเมืองนะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ มาอัปเดตความคืบหน้าลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รอบใหม่ หลังจากที่กระทรวงการคลังปิดให้ลงทะเบียนไปแล้วตั้งแต่วันที่ ห้า กันยายน จนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม หกห้า โดยมีประชาชนลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทั้งสิ้นอยู่ที่ ยี่สิบสองล้าน สองแสนเก้าหมื่นสี่พันสองร้อยแปดสิบสอง ราย โดยแบ่งเป็นลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ เก้าล้านหกแสนเก้าหมื่นสามพันสามร้อยห้าสิบสาม ราย และลงทะเบียนผ่านหน่วยงานรับลงทะเบียน สิบสองล้านหกแสนเก้าร้อยยี่สิบเก้า รายนะคะ ซึ่งเป็นข้อมูลณวันที่ สี่ พฤศจิกายน จังหวัดที่มีผู้ลงทะเบียนสูงสุด ห้า อันดับแรกนะคะ มีนครราชสีมา อุบลราชธานี กรุงเทพมหานคร ขอนแก่น และศรีสะเกษ เพศหญิงร้อยละ ห้าสิบห้าจุดหนึ่งห้า เพศชายร้อยละ สี่สิบสี่จุดแปดห้า ส่วนใหญ่อยู่ในช่วงอายุระหว่าง สามสิบหกถึงหกสิบเก้า ปีนะคะ โดยคิดเป็นร้อยละ หกสิบสองจุดเจ็ดแปด ของผู้ลงทะเบียนทั้งหมด ซึ่งล่าสุดสำนักงานเขตดอนเมืองได้แจ้งว่าเปิดรอบแก้ไขข้อมูลที่คงค้างในระบบ และอัปโหลดเอกสารโครงการรับลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระหว่างวันที่ หกถึงสิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในกรณีดังต่อไปนี้นะคะ หนึ่ง กรณีรับแบบฟอร์มแต่ยังไม่ได้บันทึก สอง กรณีลงทะเบียนสมบูรณ์แต่ยังไม่อัปโหลดเอกสาร สามารถอัปโหลดเอกสารได้ถึงวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สาม กรณีการไม่ยืนยันข้อมูล สามจุดหนึ่ง นะคะ รับแบบฟอร์มลงทะเบียนแล้วยังไม่บันทึกข้อมูล หรือกรณีคีย์ข้อมูลไม่เข้า สามจุดสอง ลงทะเบียนสมบูรณ์แล้วแต่ยังไม่อัปโหลดเอกสาร สามจุดสาม การไม่ยืนยันข้อมูลผู้ลงทะเบียน สี่ กรณีบันทึกข้อมูลจากแบบฟอร์มที่ตกค้าง และกรณีกดยืนยันข้อมูลจะประกาศผลในวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ กรุณาติดต่อหน่วยรับลงทะเบียนสำนักงานเขตในช่วงระยะเวลาดังกล่าวนะคะ อัปเดตข้อมูลข่าวจากเพจ เฟซบุ๊ก สำนักงานเขตดอนเมือง